สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพามาดูกล้วยไม้ที่ อแอคิสนะครับ อยู่ที่นครปฐมนะครับ บางเลนนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจก็แวะมาได้นะครับ ก็จะมีทั้งกล้วยไม้แล้วก็ แคคตัสนะครับ แล้วก็จะมี สัตว์เลี้ยงให้ดูก็เป็นพวกน้องกระต่ายแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็จะเป็นมุม ทำสวนต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกกันนะครับ มาครับ มาเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนในส่วนของแคคตัสนะครับ ตรงตลาด กล้วยไม้แอร์ออคิสนะครับ อยู่ที่บางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เรามาดูแคคตัสก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูกล้วยไม้เนาะ นี่ฮะ โอ้โหแคคตัสสวยๆนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยโอ้โห อันนี้นะครับ น้องอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ โห สวยนะ กระถางใหญ่ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้อยู่ที่ 50 บาทนะครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อยู่ที่250 บาทนะครับ25 บาทก็มีนะครับ25 บาทนะครับต้นเล็กๆนะครับ อันนี้ก็25 บาทเหมือนกันนะครับ โอ้ อันนี้จะแบบประมาณว่า ต้นใหญ่ๆเลย มีลูกเต็มอันนี้เลย เต็มตัวเลยอุ้ยอันนี้สวยนะ เฮ้ยมันมีแบบว่า เดี๋ยวให้ดูอันนี้ครับ อันนี้สวยครับ มีด่างเขียวครึ่งหนึ่งด่างเหลืองครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ยสวยเชียว นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 350 บาทนะครับ มาฮะเดี๋ยวเราพาไปดู ด้านหน้า นะ ด้านหน้าก็มีนะนี่โอ้โห อันนี้แถวนี้ยาวไปนู่นเลยเห็นไหมครับ นี่เลย ตรงนี้ด้านหน้านี่ก็มีนะครับ ด้านหน้านี่ก็สวยนะ ว้าวดูสิ250 บาทนะครับ ตรงนี้ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ ราคาเท่าไหร่ ขอดูหน่อย ไม่มีราคาบอกไว้นะฮะอันนี้ฮะ สวยเนาะ อ๋ออันนี้ก็สวย อันนี้สวย มีดอกแล้วด้วยนะนี่เนี่ย อันนี้กลมเชียวอันนี้กลมน่ารักเชียวเนี่ย มีดอกกำลังออกดอกเลย นะครับลองมาฝั่งนี้ นะครับอันนี้ก็สวยนะเนี่ยดูสิ สวยมากนะครับ อ๋ออันนี้ ถังทองนะครับถังทองก็จะมีอยู่ที่90 บาทนะอันนี้ต้นเล็กนะถังทอง แล้วต้นใหญ่ๆน่าจะ สูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้500 บาทนะครับต้นนี้ เนาะ โอ้มาดูตรงฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เนี่ยอ๋ออันนี้น่าจะต้นละ25 บาทนะ นี่เลย อันนี้มีดอกเพียบเลย ดอกเต็มไปหมดเลยครับ นะครับแล้วนอกจากจะมีในส่วนของ แคคตัสนะครับตรงนู้นนะครับก็จะมีในโซนของ สัตว์เลี้ยงนะครับตรงนู้นก็จะมี น้องกระต่ายนะครับใครมาเดิน ก็แวะเข้ามาได้นะครับก็จะมีสวน สวยๆนะครับนี่ เลย สวยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกล้วยไม้นะครับก็จะมีในส่วนของ รูปปั้นนะครับก็จะเป็นพวกน้องกระต่ายต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมี น้องนางฟ้าไหม อยู่ที่ 1,750 บาทนะครับ กระต่ายก็อยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับโอ้โห ข้าวหวาอะไรนะกล้วยไม้นะครับ ชื่อหวายนะครับยกลัง15ต้นนะครับก็จะอยู่ที่350 บาทนะครับตรงนี้นะ ดอกสวยๆเลยคือคะ สีกันไปนะครับก็จะมีสีเขียวสีขาวสีชมพูสีม่วงนะครับ โอ้อันนี้ลดราคานะ อันนี้อยู่ที่250 บาทนะครับ เนี่ยอันนี้แต่ตรงนี้นะฮะอันเนี้ย เขียนไว้ว่า350 บาท15ต้นนะครับ อันนี้ก็250 บาท15ต้นเหมือนกันนะครับ นี่ โหแล้วก็ อ๋อมันนะ อันนี้ก็14ต้นอย่างเงี้ยฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ จำนวน25ต้นบวก แถม3ต้น เฉลี่ยต้นละ14 บาทอันนี้350 บาทนะครับ ส่วนตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็จะมี กล้วยไม้เนี่ยดอกนี้สวยนะ สีขาวอันนี้กำลังตูมเลยเชียว กำลังจะออกนะครับอันนี้อยู่ที่150 บาทนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตรง โอ้โหเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้จะเป็น ต้นละ70 บาทนะครับ ซื้อ5ต้นแถม1นะครับเนี่ย ก็จะออกเป็นดอกสีส้มๆนะอันนี้ก็สวยเลยเนี่ย นี่ฮะดอกของเขาสวยเนาะ อันนี้จะเป็น ต้นละ70 บาทนะครับอันนี้ข้อดีนะครับก็จะมีราคาติดไว้เลยชัดเจนนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ต้นอะไรเนี่ย แกรมมาไตรนะครับก็จะอยู่ที่40 บาทนะครับ เฮ้ยอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะอันนี้ต้นละ35 บาท โฮย่านะครับอันนี้สวยสวย แปลกดีนะครับ แล้วนอกจากจะมีกล้วยไม้เนี่ย ก็จะมีในส่วนของ โชคเก้าชั้นนะครับนู่นฮะ กล้วยไม้นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนู้นเนี่ย ขายลังละ250 บาทนะครับ15 ต้นนะครับ มา ส่วนตรงนี้ก็จะมีลิ้นมังกรนะฮะ ลิ้นมังกรก็จะอยู่ที่อันนี้สวยนะลิ้นมังกรตัวเนี้ย150 บาทนะครับอันนี้ก็สวย150 บาท อันนี้นะครับก็ กุหลาบหินสวยๆอะ ต้นละ80 บาทนะครับ ดอกน้องมันแล้วจะสวยนะเนี่ยสวยๆ เห็นชัดไหม นะฮะ นะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นนะครับ ว้าวอันนี้ก็สวยนะเนี่ย อันนี้เป็นจัดแบบว่า เซตเล็กๆนะครับจะอยู่ที่60 บาทนะครับ นี่ โอ้อันนี้สวยเชียว สวยนะครับนี่ อ๋อนี่ นี่ครับมีเยอะแยะเลยนะครับแคคตัสนะครับ ต้นละกระถางละ60 บาทนะครับ มีหลากหลายรูปแบบเลยนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีต้นละ25 บาทนะครับส่วนฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้ก็25 บาทเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะ25 บาทเหมือนกันนะครับ นี่โอ้มีเยอะมากนะครับมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย นะเดี๋ยวเราพามาดู ฝั่ง ขวามือต่อนิดนึงนะ ขวามือเนี่ยก็จะจัดเป็นพวก เป็นเซตนะครับเนี่ย อันนี้เซตนี้อยู่ที่250 บาทอันนี้ก็250 บาทนะครับ โอ้ยอันนี้ต้นนี้สวยจังอะ รักไม่รู้จบโอ้โหดูดิ 250 บาทนะครับ สวยนะ เนี่ยรักไม่รู้จบนะครับ จะอยู่ที่ 250 บาท ส่วนไดโนเสาร์นะครับ สวยจริงๆเลยอ่ะโอ้โหกระถางนี้เนี่ยขายอยู่ที่550 บาทนะครับ อันนี้ก็250 บาท550ต้นนี้ดูดิต้นนี้250 บาทนะครับเนี่ย ส่วนอันนี้ก็250 บาทเหมือนกันนะครับ ถังทองก็250 350 บาทนะครับ ถังใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้อันนี้อันใหญ่เนี่ย950 บาทนะครับก็อันนี้สวยครับอันนี้350อันนี้เป็นปะการังทองนะครับ อันนี้ก็250นะครับ250นี่ไป เราเดินมามุมนี้ดีกว่า มุมนี้ก็จะมีกล้วยไม้นะครับแล้วก็จะมีพวก อะไรนะ อันนี้กระถางละ150 บาทนะครับนี่ กระถางใหญ่ๆเลย ต้นไม้ราคาไม่แพงนะ อันนี้100 บาทดูสิฟอร์มแบบเต็มคอเลยเต็มกระถางเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกวักมรกตดำ ก็จะอยู่ที่กระถางละ200 บาทนะครับต้นใหญ่ๆละ ถ้าเล็กๆก็จะมี อันนี้กระถางเล็กนะครับก็จะอยู่ที่100 บาทนะครับ แล้วก็จะมีกวักมรกตแคะด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่150 บาทนะครับ นี่เราดูรากของกล้วยไม้ต้นนี้นะครับอันนี้ดอกของเขาจะเป็นออกสี น้ำตาลน้ำตาลไหมอันนี้ขายอยู่ที่ต้นละ500 บาทนะครับ นี่เลย โซนนี้ก็จะมีในส่วนของบีโกเนียนะครับบีโกเนียก็จะอยู่ที่50 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นฟรังเกียน่าก็จะอยู่ที่50 บาทนะครับ โอ้มา อันนี้ดอกนี้สวยครับกล้วยไม้สีแดงๆเลย สวยครับอยู่ที่ ต้นละ100 บาทเขาเรียกว่าอะไรอีพีเหรอ กล้วยไม้ชื่ออีพีนะครับอันนี้นะครับ แต่ที่อื่นไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่ฮะเป็นดอกกล้วยไม้สีแดงๆนะครับก็จะอยู่ที่100 บาทแล้วส่วนตรงนี้เนี่ย120 บาทนะครับ ก็กระถางก็มีดอกเต็มต้นเลยนะครับนะ นอกจากกล้วยไม้ตรงนี้ก็จะมี สับปะรดสีนะครับสับปะรดสีนะครับ ต้นนี้ก็ขายอยู่ที่120 บาทนะครับส่วน ตรงนี้โอ้โห กระถางนี้แบบว่าโอ้โหมันยาวขนาดนี้เนี่ย ถูกมากนะครับเนี่ย80 บาทนะครับ โอ้โหมา ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มาดูกล้วยไม้กล้วยไม้ อย่างดูอย่างแบบนี้นะฮะกล้วยไม้เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ก็ ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ อันนี้จะขายต้นละ120 บาทนะครับนี่ มา ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ที่70 บาทนะครับ นี่เราเคยซื้อไปแล้วนะ เคยซื้อไปแต่ว่าก็ไม่รอดเพราะแดดที่บ้านเรา แรงมากนะครับก็จะอยู่ที่ ต้นละกระถางละ70 บาทนะครับลิปสติกนะครับ อันนี้อะไรไซหัวใจนะครับไซหัวใจก็จะอยู่ที่120 บาทนะครับเนี่ยไซหัวใจ โอ้ ถือว่าต้นใหญ่แล้วก็ถูกมากนะครับมาครับเดี๋ยวเราพา มาดูอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกันเนาะฝั่งนี้เนี่ยดูต้นสับปะรดสีดอกของเขานะครับ ก็แบบว่าดูดิสูงขึ้นมาอย่างเงี้ย แปลกอยู่เหมือนกันอันนี้อยู่ที่ต้นกระถางละ180 บาทนะครับกระถางใหญ่ๆเลยโอ้ย นี่อันนี้ดอกจะเป็น อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แบบอันนี้ดอกเป็นลายสีม่วงๆนะครับ สวยแปลกมากนี่ นี่ฮะดอกสวยเนาะ สีม่วงๆอมแดงนะครับอันนี้จะอยู่ที่130 บาทนะครับ แอด ชื่ออะไรเนี่ยแอดเมีย ติมาหรอดอกสวยนะครับ นี่ฮะโอ้สวยๆอ่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่า ดอกแหลมๆเหมือนหางอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้จะอยู่ที่120 บาทนะครับอาปาเช่นะครับ ต้นอาปาเช่นะครับ มา เนาะ ต้นไม้ก็มีนะครับ โชคเก้าชั้นนะครับก็จะอยู่ที่35 บาทแต่ว่าน้องไม่ด่างนะครับแล้วก็ มีอะไรพุทธพิชยาก็จะอยู่ที่35 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นกระถางละ35 บาทนะครับเนี่ย โชคเก้าชั้นนะครับ อันนี้ไม้แดดสวยอยู่นะนี่ ต้นละอันนี้กุมารเรียกทรัพย์ก็จะอยู่ที่70 บาทนะครับนี่หูช้างก็มีนะ หูช้างก็มีลัคกี้นะครับ รวยทรัพย์ก็มีรวยทรัพย์จะอยู่ที่ นี่กระถางละ70 บาทเหมือนกันนะครับ นี่เลย มา ส่วนโซนนี้ล่ะ โซนนี้ก็จะมี ใบเตยใบเตยก็มี ว่าไปนะใบเตยก็กระถางละ35 บาทนะครับ อันนี้ต้นนี้ก็สวยเหมือนกัน35 บาทนะครับลายนี้เนาะ บันไดเศรษฐีก็35 บาทเหมือนกันนะครับ ปลิกน้ำค้างก็จะอยู่ที่35 บาทเหมือนกันอันนี้ตีนตุ๊กแกนะครับก็35 บาทนะครับ นี่ โมกด่างบันไดเศรษฐีเพชรน้ำหนึ่งนะครับโซนนี้จะอยู่ที่กระถางละ35 บาทเล็บพุดด่างก็มีนะครับภูฉลุเนาะ เดี๋ยวเราไปฝั่งตรงข้ามนะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเศรษฐีเงินหนานะครับ โอ้โห ฟอร์มกำลังมาเลยนะครับเนี่ย ก็ขายอยู่ที่กระถางละ290 บาทนะครับ ฟอร์มน้องกำลังมากำลังสวยนะครับอันนี้ก็จะมีเฟิร์นละ ต้นละ25 บาทส่วนอันนี้นะครับ สุขสมใจปองก็จะอยู่ที่150 บาทนะครับ อันนี้ โดนแดดเผาสเกรียมเลย แล้วก็มีต้นมอนสล่าต่างๆนะครับ นี่เลยโอ้แล้วนี่ล่ะ อันนี้อยู่ที่120 บาทนะ นี่มีบอลกระดาษด้วยนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ก็จะมีเฟิร์นแล้วก็จะมีต้นนี้ อ๋อสีแดงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่กระถางละเท่าไหร่120 บาทนะครับ แต่แบบนี้ก็สวยนะอันนี้มันด่างอยู่นะ อันนี้สวยนะครับ โอ้ยเฟิร์นต้นใหญ่มากนะครับ แล้วนอกจากจะมีเฟิร์นแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของไทรใบสักแล้วก็ ยางอินเดียนะครับ นี่เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของ ท่านใดที่มาเที่ยวนะครับก็จะเป็นมาถ่ายรูปนะก็จะมีกล้วยไม้อยู่ในตะกร้าแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย แอร์ออคิสนะครับโห อันนี้คืออะไรต้นใหญ่มากโชคเก้าชั้นไหม แต่ใบใหญ่มากนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีกล้วยไม้ให้ดูเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าถ้าซื้อ อย่างเงี้ยฮะต้นละ170 บาทนะครับ ถ้าเราสมัครสมาชิกเนี่ยก็ราคาก็จะลดลงนะครับก็จะเหลืออยู่ที่150 บาทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ กล้วยไม้เนี่ยขายเป็นกระถางเนี่ย600 บาทนะครับดูครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็โอ้โหอันนี้เนี่ยแบบว่าสีแบบของเขาแจ่มมากเลย ดูนะครับ ความสวยของ กล้วยไม้นะครับสวยมาก อันนี้ก็จะอยู่ที่600 บาทเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้านะครับ นี่ฮะ เนี่ยก็จะมีกล้วยไม้นะครับขายเรียง เป็น อะไรนะกระเช้านะฮะ ก็จะอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะครับอันนี้นะ แต่ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับแต่ถ้าสมัครเป็นสมาชิกก็จะลดลงมาเหลืออยู่ที่ 1,000 บาทนะครับสวยๆทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงมุมนู้นด้านหน้านู่นนะฮะ
จัดจำหน่ายอยู่บริเวณทางเข้าด้านข้าง
อันนี้ก็มีดอกกุหลาบด้วยนะครับแต่ว่าดอกกุหลาบยังไม่มีนะฮะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจ
ยังไม่มีดอกเนาะอันนี้ก็เป็นกล้วยไม้นะครับ
สามารถสอบถามพนักงานได้เลยค่ะ
อ๋อ
ในส่วนของที่ระลึกเราก็มีนะคะ
อันนี้นะครับก็ ขายอยู่ที่
เป็นเครื่องประดับกล้วยไม้เส้น
ต้นละ 25 บาทนะครับเนี่ย
เช่น เข็มกลัด สร้อย ต่างหู
เฟิร์นสวยมากนะครับ
หรือผลิตภัณฑ์จากกล้วยไม้
ส่วนด้านหน้าเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็สวยนะหวายพรีเมียมนะครับ ดอกของเขาสวยนะครับต้นละ100 บาทนะครับเนี่ย สวยๆนะครับ แบบสีเข้มๆเลยอ่ะ กล้วยไม้สวยครับอันนี้โซนนี้100 บาทสวยมากนะครับ ลายก็สวยด้วยดูสิ ลายดอกสวยมากนะครับ นี่อันนี้แบบว่าเข้มๆนะครับ สวยเนาะอันเนี้ย โซนนี้จะอยู่ที่100 บาทนะครับ สีขาวก็สวยครับดูดิ สีขาวก็สวยเนาะสีแบบสีเหลืองๆก็สวยนะครับ ว่าไปสีเขียวๆอ่อนอย่างเงี้ย สวยครับผมนี่ โหดูดิ ถ้ามันอยู่ด้วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็สวยนะ ดูดิ สวยครับมันจะมีดอกเล็กเดี๋ยวเราพาไปดูดอกเล็กด้านหน้านู้นนะครับ อันนี้อะไร อ๋ออันนี้ดอกสี อันนี้เป็นเขาบอกว่าลูกผสมใหม่มีกลิ่นหอมนะครับ ขายอยู่ที่ ต้นละ120 บาทนะครับ เดี๋ยวขอดูฟอร์มดอกมันเขาน่าจะผสมเกสรใหม่นะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่120 บาทนะครับ อันนี้ก็จะมีต้นเล็กๆนะครับ โอ้ด้านหน้าก็มีนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าเนาะโซนนี้เนี่ยก็สวยนะครับต้นเล็กนะครับ ก็จะอยู่ที่ต้นละ25 บาทนะครับ โอ้คละสีได้เลยสีขาวสีชมพูอ่อนสีม่วงนะฮะ
กล้วยไม้ ทางร้านจัดจำหน่ายชุดอาหารเสริมสำหรับกล้วยไม้
มีเยอะมากนะครับ นี่เลย นะครับ
ทั้งเครื่องทำน้ำ
โอเคนะครับผม
เสริม
ส่วนตรงนี้นะครับโอ้โห กระถางใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับแต่ว่าดอกเขาก็สวยนะนี่
ใส่
ดูลายดอกของเขา นะฮะ อันนี้นะครับก็อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เลย อันนี้ก็สวยนะครับดอกเดียวอย่างเงี้ยจะอยู่ที่149 บาทนะครับอันนี้65 บาทนะ สวยครับสวย อ๋อเดี๋ยวดูตรงด้านหน้า อันนี้ดอกสีแบบสีส้มสวยเชียว เนี่ยดอกสีส้มสวยครับ อันนี้ดอกเล็กจะอยู่ที่ต้นละ99 บาทนะครับ สวยครับผมไป นี่ฮะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับตอนที่เรามาเมื่อสักครู่เนี่ยยังไม่มีคนมานะฮะแต่พอเนี่ยฮะ พอแป๊บเผลอแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โห คนมาดูเยอะมากเลย ถือว่าเยอะนะ
ใหม่ไปใช้ได้เลยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับนอกจากตรงนี้เนี่ยก็ จะมีด้านหลังเนี่ยเราสามารถปั่นจักรยานไปดูสวนกล้วยไม้ด้านหลังได้ด้วยนะครับ เนาะปั่นจักรยานแล้วก็จะมีคาเฟ่ต่างๆนะครับ คาเฟ่ให้เข้าไป พักเดินเหนื่อยๆก็ มากินกาแฟกันได้นะครับ
ติดแฮชแท็กคำว่า
ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเวลามานะครับ เราก็ จะมาถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของกุหลาบด้วยนะครับ ขายอยู่ที่ต้นละ99 บาทนะครับโซนนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากช่องหมีพาเที่ยวไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ